สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับ วันจันทร์ที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะวันนี้ตลาดหุ้นไทยต้องบอกเลยว่าแม่ยังคงแกว่งตัวในกรอบ เล็กๆนะแต่ก็มาปิดตรงจุดหนึ่ง หนึ่งพัน หกร้อยนะครับ สี่สิบแปดจุดสามเจ็ด จุดนะครับ ลดลง หนึ่งจุดเก้าหก จุด คิดเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ เจ็ดหมื่นแปดพันสามร้อยสิบแปดจุดเจ็ดแปด ล้านบาท วันนี้ต้องบอกเลยว่าหุ้นตัวใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซ็ตร้อย เซ็ตห้าสิบ เซ็ต เอช ดี พักตัวกันไปหมดเลยนะครับ ทำให้ปรับตัวลดลงเกือบ สอง จุด ตรงจุดนี้เรียกว่าสภาพตลาดหุ้นแนวโน้มวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวมีต่อสายถึงคุณ กรภัทรนะฮะ วรเชษฐ์นะ ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินนะ จะมาให้มุมมองของภาพรวมในวันนี้นะครับ แล้วก็ทิศทางในวันพรุ่งนี้รวมถึงสัปดาห์หน้า เอ้ย สัปดาห์นี้นะครับว่าทางด้านของโนมุระเองเขามองสภาพตลาดหุ้นไทยสัปดาห์นี้อย่างไรสักครู่ครับ
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับคุณกรภัทรครับนะฮะวันนี้ตลาดหุ้นไทยถือว่า น่าเรียกว่าปรับตัวลดลงเกือบ สอง จุด ไม่ทราบว่าวันนี้เองคุณกรภัทรเองมองตลาดหุ้นไทยนี้สรุปแล้วเป็นยังไงครับ
ครับก็ที่จริงบ้านเราก็แกว่งตัวนะครับในภาพของการแกว่งตัวแบบไซด์เวย์นะครับ จริงๆถามว่าตลาดเอง เล่นสวนภูมิภาคไหมก็ต้องบอกว่าก็สอดคล้องภูมิภาคนะครับโดยส่วนใหญ่ก็ บวกลบสลับในกรอบแคบๆนะครับแล้วก็ปัจจัยหนุนบ้านเราเองเนี่ยตอนนี้ระยะสั้นก็ดูเหมือนจะขาดปัจจัยด้วยนะครับทำให้เซ็ตเองก็อาจจะแกว่งตัวไม่ได้ไปไหนนะครับถ้าเราดูในขาตัวแรงกดดันนะครับเป็นรายกลุ่มในวันนี้เองก็จะเห็นภาพว่า หุ้นนะครับที่เคย outperform ก่อนหน้านี้หลายๆตัวก็เริ่มถูก take ออกมาอย่างตัว เอส ซี จี พี Packaging นะครับ ตัว ปตท K-Bank จี ซี พวกนี้นะครับซึ่งมีปันผล ก็ปรับฐานลงมานะครับส่วนตัวประคองตลาดก็จะเป็นตัวกลุ่มถ่านหินนะวันนี้บ้านปูนะครับเป็นตัวที่ที่ช่วยประคองตลาดครับผม
ครับผมนะฮะคุณกรพัฒน์มองดูหุ้นกลุ่มถ่านหินรอบนี้จะเป็นการแรลลี่แบบว่า สั้นนะหรือว่ามาแบบว่าแป๊บๆแล้วก็ไปตรงจุดนี้ฮะ
ครับคือถ้าถ้าถ้าดูในแง่เทรนด์เองก็ต้องบอกว่า มันเพิ่งเริ่มทำแนวโน้มขาขึ้นระยะกลางเองนะครับก็ต้องบอกว่าก็ก็มีโอกาสที่จะ ขยับขึ้นไปอีกเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าตรงนี้เองอย่างบ้านปูเองมันมาถึงแก็บบริเวณสิบสามบาทแล้ว ก็อาจจะมีการพักตัวกรอบสิบสามบาทสิบสามบาทสามสิบตรงนี้นิดนึงนะครับแต่อย่างตัวลานนาเองซึ่งไม่ได้มีการเพิ่มทุนอะไรนะครับหุ้นมัน break trend เนี่ยก็ต้องบอกว่า เราก็เห็นภาพที่เบรกมาตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ละวันนี้ก็
อืม
วิ่งแบบ outperform ไปเลยนะครับเอ่อการเก็งกำไรหุ้นกลุ่มถ่านหินก็ ดูตามราคาถ่านหินเป็นสำคัญแหละนะครับเพราะราคาถ่านหินตอนนี้เองหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเหรียญต่อตันเนี่ยต้องบอกว่า ใกล้ๆ high เดิมช่วงก่อนเกิดวิกฤตเศรษฐกิจรอบก่อนปี สองพันแปด แล้วนะครับต้องบอกว่า ขึ้นมาเร็วมากครับผมครับ
<laughs> ครับผมคุณกรพัฒน์มองดูตลาดหุ้นไทยสัปดาห์นี้เป็นยังไงบ้างครับทั้งสัปดาห์ฮะ
ผมคิดว่าตลาดหุ้นไทยสัปดาห์นี้นะครับเป็นไซด์เวย์นะครับข้างบนเนี่ย หนึ่งพัน หกร้อยหกสิบ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเจ็ด ยังไม่น่าจะเบรกนะครับแนวรับด้านล่างก็ หนึ่งหกสามศูนย์ หนึ่งหกสองศูนย์ นะครับน่าจะเป็นการแกว่งตัวในในระดับกรอบนี้เพราะฉะนั้นในแง่กลยุทธ์เองเราคงมองเป็นรายตัวสลับเปลี่ยนหมุนเวียนนะครับ มากกว่าที่จะเป็นภาพของการที่หุ้นจะถูกขับเคลื่อนขึ้นไปนะครับเป็น แกว่งตัวขึ้นครับผม
ครับผมหุ้นเด่นในสัปดาห์นี้ในส่วนตัวของคุณกรพัฒน์เองมองดูมีตัวไหนบ้างครับในจุดนี้ฮะ
ครับเอ่อ top ที่สัปดาห์นี้ตัวแรกเป็น Advance นะครับว่าตัว ไอ ซี ที เนี่ยน่าสนใจแล้วก็ ในแง่ตัว valuation ด้วยนะครับในแง่ momentum ด้วยแล้วก็ฐานกำไรเนี่ยยังคงมีเทรนด์ที่เติบโตดีต่อเนื่องนะครับอีกตัวนึงก็เป็นตัวที่ มีฐานทุนพร้อมนะครับก็จะเป็นกลุ่ม เจ มาร์ท นะครับก็คือตัว Singer นะครับที่คิดว่าภาพหุ้นเองเนี่ยยังเป็นลักษณะการ
อืม
sideway up อยู่แล้วก็เป็นตัวที่ได้ benefit synergy ยาวๆมากที่สุดในกลุ่มนี้นะครับถ้ามองอีกตัวหนึ่งนะครับผมคิดว่า อาจจะมองรอตั้งรับนะนะครับก็คือตัวค้าปลีกหรือ ซี พี โอ นะครับถ้าคุณพักมาสักหกสิบสอง หกสิบเอ็ดบาทอาจจะเป็นโซนซื้อลงทุนที่ดีครับผม
อืมครับผมนะรายการกล้วยหอมกับกูรูต้องขอขอบคุณคุณกรพัฒน์มากนะครับที่มาให้มุมมองในวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับผมนะนั่นคือมุมมองของคุณกรพัฒน์อมรเชษฐ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนกลยุทธ์การลงทุนของบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินจำกัดมหาชนด้วยว่ามาให้มุมมองในเรามาแจกหุ้นเด่นในสัปดาห์นี้ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Advance นะครับ Singer ซี พี โอ ในจุดนี้ผมเชื่อว่าแฟนรายการกล้วยหอมกับกูรูก็ต้องจดเลคเชอร์ไว้ในจุดนี้นะเพื่อจะใช้สิ่งเหล่านี้มาประกอบในการตัดสินใจนะครับในการลงทุนนะครับส่วนกูรูท่านที่สองนะครับเรียกว่า นะดรณัฐวุฒิแกติดธุระด่วนภารกิจด่วนนะฮะก็ ห่างหายจากรายการมาหลายมานานนะฮะตรงจุดนี้เดี๋ยวนี้เราจะมาพูดคุยกับดรณัฐวุฒิรุ่งวงศ์นะครับประธาน หรือว่าเป็นประธานกรรมการบริหารของบริษัทต้นทาน คอร์ปอเรชั่นจำกัดอาจจะมาให้มุมมองของตลาดหุ้นไทยทั้งสัปดาห์นี้นะในส่วนของวิวของอาจารย์มุมมองเองนะมีวิวที่ เป็นอย่างไรนะครับผมจะต่อสายไปถึงอาจารย์ดรณัฐวุฒิรุ่งวงศ์สักครู่ครับ
ฮัลโหลท่านบก
สวัสดีครับดรณัฐวุฒิรุ่งวงศ์ครับผม
ครับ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 ท่านบกครับ
ครับผม
ครับผม
วันนี้ตลาดเป็นยังไงครับอาจารย์
ก็ ฮะ ตลาดโดยรวมๆก็อยู่ในช่วงของการ พูดง่ายๆว่ามาทดสอบนะ แถวแนวต้านด่านสำคัญก็ประมาณพัน หกร้อยห้าสิบ พันหกร้อยห้าสิบห้าในขณะที่ว่าตัวหุ้นตัวเซ็ตใหญ่ก็ ตัว SET Fifty ก็มาทดสอบแถวประมาณพันกับพันห้าจุดโดยประมาณนะครับ
อืม
แล้วก็ พัก สร้างฐานรอหน่อยหนึ่ง แต่มีโอกาสนะที่จะผ่านขึ้นไปได้นะฮะ หลังจากที่ว่าแกว่งทรงกันอยู่ในกรอบเนี้ยมาตั้งแต่ต้นปีแล้ว โดยที่ว่าปัจจัยหนุนก็เป็นเรื่องที่ว่าสถานการณ์ของโควิดดูคลี่คลายลงนี่นะ วันนี้ตัวเลขลงมาต่ำกว่า หมื่นสี่พัน ใช่ไหม
ครับผม
แล้วก็ อัตราผู้ฉีดวัคซีนก็ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาแล้วสถานการณ์การเมืองเรียบร้อยลุงตู่อยู่ต่อนะ
อืม
ใครชอบไม่ชอบก็อีกเรื่องนึงแต่ว่าลุงตู่อยู่ต่อนะแล้วก็
ครับผม
แต่ว่าการเมืองมี ทิศทางที่ว่าเออจะมีการเปิดบ้านเปิดเมืองเศรษฐกิจน่าจะมานะครับฉะนั้น ก็คงหลักๆอยู่ว่าวัดใจเจ้ามือนะฝรั่ง กองทุนฝรั่งว่าจะเอาไงต่อ
อืม
ถ้าอยู่ในทางขึ้นเล่นต่อซื้อต่อโอกาสที่ว่าจะผ่านด่านแถวประมาณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ขึ้นไปเล่นแถวประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ยมีทีเดียวนะครับ นี่ก็เป็นภาพรวมๆนะครับท่านประกอบนะฮะ
ครับผม วันนี้เห็นหุ้นถ่านหินต้องบอกเลยว่าโอ้โหทั้งบ้านปูลานา
ครับ อืม
แบบ ที ซี ซี วันนี้ก็แรงลิ่งมันลิ่งที่สามแล้วอาจารย์มองยังไงครับตรงจุดนี้ครับ
ครับ อืม จริงๆนี่เป็นภาพต่อเนื่องที่ผมเคยเล่าให้ฟัง อย่างปีปีกายเนี่ยตัวราคาถ่านหินลงไปต่ำกว่าห้าสิบเหรียญใช่ไหม เออแล้วก็หุ้นอย่างบ้านปงบ้านปูลงไปสี่ห้าบาทลานนาก็ลงไปต่ำกว่าสิบบาทตอนนั้นผมเล่าว่ากรอบความเคลื่อนไหวกรอบล่างของ ตัวถ่านหินก็อยู่แถวนั้นแหละประมาณห้าสิบเหรียญเสร็จแล้วก็จะฟื้นกลับ เอ่อแต่ผมประมาณว่าจะฟื้นกลับมาแถวประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเหรียญเอาไปประมาณที่เวลานี้ขึ้นมานี่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเหรียญนะ
โอ้โห
เออแค่หนึ่งร้อยแปดสิบเหรียญนี่ก็แสดงว่าตัวคูณเรื่องของกำไรกำไรนี่เยอะแหละ
อืม
เอ่อในเวลานี้นะหุ้นอย่างบ้านปูอยู่แถวประมาณสิบสามบาทเนี่ย เมื่อปีสองพันแปดตอนนั้นราคา ถ่านหินอยู่แถวประมาณหนึ่งร้อย แปดสิบเหรียญเนี่ยตอนตอนนั้นหุ้นบ้านปูอยู่หกสิบห้าบาทนะตอนนั้นนะ
ครับผม
เออตอนนี้ขึ้นมาหนึ่งร้อยแปดสิบเหรียญเหมือนกันหุ้นบ้านปูอยู่แค่ประมาณสิบสามบาท
<laughs>
เออเพราะฉะนั้นก็ <laughs> มันก็แสดงว่าเออมันมันก็อาจจะยังมีอัพไซด์นะที่จะขึ้นไปได้นะครับ โดย กรอบแนวต้องแนวต้านถัดไปก็อยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า บาทก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปได้อยู่ครับสำหรับ หุ้นถ่านหินนะครับผมครับ
ครับผมได้ครับอาจารย์ขอบคุณอาจารย์เออขอบคุณดรณัฐวุฒิรุ่งวงศ์ครับผม
ครับ ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมนะเนี่ยนั่นคือมุมมองของดรณัฐวุฒิรุ่งวงศ์นะเดี๋ยวว่ามาฉายภาพนะมาบอกเลยเลยว่าไอ้ว่า แหม่ส่งซิกเลยว่าแนวตรงแนวต้านนะบ้านปูอยู่ตรงประมาณสักสิบสี่ สิบห้าบาทนะดูจากตรงนี้ก็ประมาณเกือบเกือบสิบสามบาทก็ยังมีอัพไซด์อยู่ตรงจุดนี้นะผมเชื่อว่า นักลงทุนท่านผู้ชมผู้ฟังนะฟังแล้วต้องบอกเลยว่าก็ต้องไปนั่งทำการบ้านนะครับในค่ำคืนนี้ดูเรื่องของกราฟดูเรื่องของเทคนิคที่ว่าเอ๊ะทั้งตัวของบ้านปูนะครับตัวของลานนาเองเนี่ยเป็นอย่างไรนะเพื่อจะใช้สิ่งเหล่านี้มาประกอบในการตัดสินใจนะครับในการเล่นในการเทรดในส่วนของหุ้น ของหุ้นกลุ่มถ่านหินนะครับนี่คือ ช่วงแรกที่สองกูรูนะทั้งกูรูกรพัฒน์กับกูรูด็อกเตอร์ณัฐวุฒิตรงจุดนี้ถือว่าให้มุมมองกันไปแล้วมาถึงช่วงของ สี่หุ้นสุดสวิงกันบ้างนะครับวันนี้ต้องบอกเลยว่าสวิงตัวแรกจะเป็นใครไม่ได้นะครับนอกจากบ้านปูนะครับวันนี้ราคาหุ้นบ้านปูนะครับปิดที่ สิบสองบาทเก้าสิบสตางค์นะครับเพิ่มขึ้นหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์คิดเป็น สิบสามจุด หนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนตัวของสวิงที่สองนั่นคือตัวของรานานะครับเรียกว่าวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ ยี่สิบสามบาทเก้าสิบสตางค์นะครับเพิ่มขึ้นไปถึงสามบาทสี่สิบสตางค์นะครับคิดเป็น สิบหก จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าแหมบวกแรงจริงๆนะครับสำหรับตัวของรานาเองมาถึงสุดสวิงตัวที่ สามนั่นคือตัวของ ที จี โป นะครับวันนี้แหมมีวอลุ่มเข้าแบบหนาแน่นกันเลยทีเดียวนะครับ ที จี โป วันนี้ปิดที่ สามสิบเก้า สตางค์เพิ่มขึ้นเจ็ดสตางค์คิดเป็น ยี่สิบเอ็ดจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนสวิงตัวที่สี่นะครับถือว่าต้องบอกว่ามาดูตรงกระดาน เอ็ม บี ไอ นะครับนั่นคือตัวของ ซี เอ แซด ประเทศไทยนะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ สามบาทเจ็ดสิบสอง ตังค์นะครับเพิ่มขึ้นหกสิบหก สตางค์นะคิดเป็น ยี่สิบเอ็ดจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือช่วงของสี่หุ้นสุดสวิงเรียกว่ามีทั้ง กระดานหลักนะแล้วก็กระดานเล็กตรงนี้ให้นักลงทุนเนี่ยได้เลือกนะเรียกว่าได้เลือกดูด้วยว่าโอ้โหมีทั้งบ้านปูมีทั้งรานนามีทั้งทีจีโปมีทั้ง ซี เอ แซด ตรงจุดนี้นะส่วนในวันพรุ่งนี้จะ เทรดกันแบบว่าดุดันหรือไม่นะผมเชื่อว่านักลงทุนต้องทำการบ้านดูเรื่องของกราฟดูเรื่องของข้อมูลข่าวสารนะจึงอยู่ด้วยว่าเขามีข่าวสารอะไรบ้างนะทำให้แบบว่าแหมวันนี้หุ้นสี่สวิงสี่หุ้นสวิงต้องบอกว่าร้อนแรงเป็นพิเศษนะครับมาถึงช่วงที่สองของรายการนั่นคือช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคของ Maybank นะครับวันนี้เทคนิคมาให้แจ่มๆมา สุดแซ่บมาสองตัวนะตัวแรกนี่คือตัวของ Global นะเรียกว่ากราฟเองนะเรียกว่าคุณอภิวัฒน์บอกว่าแหมกราฟเนี่ยพักตัวสะสมกำลังนะครับให้แนวรับ Global ที่ ยี่สิบ บาท แปดสิบ สตางค์แนวรับถัดไปที่ ยี่สิบ บาท ห้าสิบ สตางค์สำหรับแนวต้านอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด บาท หกสิบ สตางค์นะแนวต้านถัดไปที่ ยี่สิบสอง บาท ยี่สิบ สตางค์ซึ่งวันนี้ราคาหุ้นของ Global นะครับปิดที่ ยี่สิบเอ็ด บาท สิบ สตางค์นะลดลง สามสิบ สตางค์คิดเป็น หนึ่งจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนสุดแซ่บตัวที่สองนะนั่นคือตัวของ เอส พี อาร์ ซี นะครับคุณอภิวัฒน์บอกด้วยว่าแหมลุ้นทำไฮใหม่นะครับเรียกว่ากราฟบอกมาแบบนั้นนะครับให้แนวรับ เอส พี อาร์ ซี ที่ แปดบาท เจ็ดสิบห้า สตางค์แนวรับถัดไปอยู่ที่ แปดบาท หกสิบ นะครับส่วนแนวต้านอยู่ที่ เก้าบาท สิบ สตางค์แนวเก้าแนวต้านถัดไปอยู่ที่ เก้าบาท สี่สิบห้า สตางค์นะซึ่งวันนี้ราคาหุ้นของ เอส พี อาร์ ซี ปิดที่ แปดบาท เก้าสิบห้า สตางค์เพิ่มขึ้น สิบห้า สตางค์คิดเป็น หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชเรียกเป็นกระบี่เบอร์หนึ่งนะเรียกว่าเป็นสายเทคนิคของเมย์แบงค์เขามาถึงข่าวเด่นบจนะครับเรียกว่าถือเป็นข่าว เด่นถือว่ามาอัปเดตมาเล่าสู่กันฟังถือมีเป็นประเด็นที่มีความน่าสนใจนะครับเริ่มจากข่าวแรกนะครับ ทางด้านของ บีกิมนะ S นะและ S นะปิดดีลร่วมทุนในสามบริษัทผลิตไฟฟ้านะคาดสร้างรายได้ไม่ต่ำกว่า เจ็ดจุดแปด พันล้านบาทในในปี หกเจ็ด นะครับวันนี้ทางด้านของบริษัท บีกิม พาวเวอร์ จำกัดมหาชนและสิงห์เอสเตทนะหรือว่า S นะประกาศว่าทั้งสองบริษัทได้มีการบรรลุข้อตกลงอย่างเป็นทางการนะและทำธุรกรรมการถือหุ้น ในบริษัทผลิตไฟฟ้าเรียกว่าทั้งสองแห่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังที่ก่อนหน้านี้ได้มีการทำธุรกรรมการถือหุ้นในบริษัทผลิตไฟฟ้าแห่งหนึ่งเนี่ยเสร็จสิ้นไปเมื่อเดือนกรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งทำให้ปัจจุบันเนี่ยทางด้านของ บีกิม พาวเวอร์ นะครับถือหุ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนสิงห์เอสเตทนะเรียกว่าถือหุ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใน บริในสามบริษัทในบริษัทผลิตไฟฟ้าทั้งสามแห่งนะครับซึ่งตั้งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรม เอส อ่างทองนะครับเรียกว่าบริษัทผลิตไฟฟ้าทั้งสามบริษัทมีกำลังการผลิตรวม สี่ร้อยสาม เมกะวัตต์นะประกอบไปด้วยลง ประกอบด้วยบริษัทไฟฟ้าประกอบไปด้วยนะครับบริษัท บีกริมพาวเวอร์อ่างทองนะจำกัดซึ่งดำเนินโครงการโรงไฟฟ้าประเภทพลังงานความร้อนร่วมนะมีกำลังการผลิตหนึ่งร้อยยี่สิบสาม เมกะวัตต์นะครับและลงและโครงการผลิตโครงการผลิตไฟฟ้าแห่งใหม่สองแห่งซึ่งมีบีกริมอ่างทองสองจำกัดและบีกริมพาวเวอร์อ่างทองสามจำกัดนั้นเป็นเจ้าของใบอนุญาตแต่ละแห่งมีกำลังการผลิตหนึ่งร้อยสี่สิบ เมกะวัตต์นะมีสัญญาการซื้อขายไฟฟ้าหรือว่า พี พี เอ นะครับเรียกว่าเก้าสิบ เมกะวัตต์กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะเป็นระยะเวลา ยี่สิบห้า ปี ยี่สิบห้า ปีนะครับซึ่งการ ร่วมทุนทั้งสามบริษัทนี้คาดว่าจะมีการสร้างรายได้นะครับไม่ต่ำกว่า เจ็ดพันแปดร้อย ล้านบาทในปี สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับนี่คือช่วงของข่าวเด่นบจ.ข่าวแรกมาสู่ข่าวที่สอง แสนสิริจับมือ เอส ซี บี เปิดขายหุ้นกู้แสนสิริ ไอ อี ซี นะครับวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ กันยายนผ่าน เอส ซี บี Easy App นะครับนายเศรษฐาทวีสินนะครับประธานอำนวยการและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทแสนสิริจำกัดมหาชนนะครับเปิดเผยว่าแสนสิริจับมือกับไทยพาณิชย์เตรียมเสนอขายหุ้นกู้ที่จะนับเป็นการพลิกโฉมการลงทุนนะครับหุ้นกู้บริษัทเอกชนนะให้เท่าเทียมและเข้าถึงได้เป็นครั้งแรกของเมืองไทยนะครับด้วยการเปิดตัวหุ้นกู้แสนสิริ ไอ อี ซี นะซึ่งเป็นหุ้นกู้ที่เข้าถึงได้นะครับซื้อขายง่ายผ่านออนไลน์มูลค่าไม่เกินห้าร้อยล้านบาทนะเป็นหุ้นกู้ชนิดระบุชื่อผู้ถือนะครับประเภทไม่ด้อยสิทธิ์และไม่มีหลักประกันนะและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้เนี่ยนะครับต้องบอกว่า และอายุหุ้นกู้เนี่ยมีอายุสองปีหกเดือนอัตราดอกเบี้ยสูงถึง สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะจ่ายดอกเบี้ยทุกๆสามเดือนตลอดอายุของหุ้นกู้นะครับเรียกว่าจองซื้อด้วยวงเงินขั้นต่ำเพียง หนึ่งหมื่น บาทนั่นเรียกว่าต่ำกว่าหุ้นกู้ปกติถึงสิบเท่านะเพื่อให้ทุกคนสามารถเข้าถึงการลงทุนได้โดยจะมีการเปิดจองซื้อในวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ กันยายนนี้เรียกว่ารวมเสาร์อาทิตย์กันเลยทีเดียวนะผ่าน เอส ซี บี Easy App เท่านั้นนะเพื่อให้นักลงทุนรายย่อยได้มีการเข้าถึงกันอย่างเท่าเทียมกันนะในส่วนของนายสารัตน์รัตนาพรผู้จัดการใหญ่นะเรียกว่าธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนหรือ เอส ซี บี กล่าวเพิ่มเติมว่านะครับหุ้นกู้แสนสิริ ไอ อี ซี เนี่ยเป็นนับเป็นปรากฏการณ์ใหม่ในการเสนอขายหุ้นกู้สำหรับนักลงทุนรายย่อยอย่างแท้จริงนะครับธนาคารไทยพาณิชย์ในฐานะเป็นผู้จัดการ การจัดจำหน่ายหุ้นกู้ครั้งนี้จะเปิดเสนอขายหุ้นกู้ทั้งหมดผ่านช่องทางแอปพลิเคชัน เอส ซี บี Easy เท่านั้นนะครับมั่นใจว่าหุ้นกู้ของแสนสิริ ไอ อี ซี นี่จะได้รับการตอบรับจากประชาชนทุกกลุ่มเนี่ยอย่างรวดเร็วนะครับจากการที่เป็นหุ้นกู้ที่เข้าถึงได้ง่ายนะครับซื้อขายซื้อง่ายผ่านออนไลน์ด้วยเงินเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่น บาทนะเท่านั้นซึ่งนับเป็นครั้งแรกในการเสนอขายหุ้นกู้บริษัทเอกชนในเมืองไทยนะนี่คือช่วงของ ข่าวเด่นบจในวันนี้เรียกว่าฟังกันอัปเดตนะทั้งในส่วนของ บีกริมกับสิงห์เอสเตทนะครับกับทางด้านของแสนสิริแล้วก็ เอส ซี บี นะเรียกว่ามาแบบแพ็คคู่กันในจุดนี้นี่คือ ช่วงของกล้วยหอมกับกูรูถ้าเกิดนักลงทุนชื่นชอบนะฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE แล้วก็ช่อง YouTube HOONINSIDE ถ้าเกิดอยากติดตามข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์นะครับสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ หุ้น อินไซด์ ดอท คอม นะสำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูในวันนี้ขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม